สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบล็อกใครบางคนรวมถึงเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ดูรายชื่อคนที่เราเคยบล็อก รวมถึงวิธีการยกเลิกการบล็อกดังกล่าวด้วยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook คนที่เราต้องการบล็อกนะคะ อาจจะดูจากช่องค้นหาก็ได้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของใครคนหนึ่งที่เราต้องการบล็อก ให้มาที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่บล็อกนะคะตรงนี้ ถ้าคนที่เราจะบล็อกอะค่ะ เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ระบบเขาก็จะยกเลิกการเป็นเพื่อนของเราจากคนที่เราต้องการบล็อกอะค่ะ เมื่อเพื่อนๆโอเคแล้วก็มาเลือกที่บล็อกนะคะ ตรงนี้ ส่วนวิธีการดูว่าเราเคยบล็อกใครไปมั่ง หรือว่าดูรายชื่อคนที่เราต้องการบล็อก ก็ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาเลือกที่การตั้งค่า แล้วก็ให้เลื่อนลงมา เราจะเห็นคำว่าการบล็อกนะคะ ตรงนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้ รายชื่อบุคคลที่เราเคยบล็อกเขาก็จะเรียงจากล่าสุดลงไปนะคะ ส่วนวิธีการยกเลิกการบล็อกก็ให้เรามาแตะที่เลิกบล็อกตรงนี้หลังรายชื่อคนที่เราต้องการเลิกบล็อก ระบบก็จะถามเราว่าต้องการเลิกบล็อกหรือไม่ สำหรับคนที่เราเลิกบล็อก ถ้าหากว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน เมื่อเราเลิกบล็อกแล้วเราจะต้องไป add friend ใหม่นะคะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันใหม่อีกครั้งได้ แล้วก็เราจะต้องรออีก 48 ชั่วโมง หากว่าเราต้องการบล็อกบุคคลคนที่เราต้องการเลิกบล็อกตรงนี้ค่ะ เมื่อเราตกลงแล้วก็มาเลือกที่เลิกบล็อกนะคะ ตรงนี้ บุคคลดังกล่าวก็จะเลิกบล็อก เราก็จะสามารถเลิกบล็อกบุคคลดังกล่าวได้แล้ว เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะบล็อก ดูว่าเราเคยบล็อกใครไปมั่ง รวมถึงวิธีการเลิกบล็อกบุคคลดังกล่าว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ